ความผิดพลาดในชีวิตนะ โอ้ย ด้วยความเมาพลาดพลั้ง ไปกินผัวเพื่อน ความเมา ความเพื่อนเชื่อใจ เชื่อบ่ยายเอ้ย จนป่านนี้เพื่อนก็บ่รู้หรอกนะ แรกๆ ตอนเนี้ยข้อยก็มามีฝรั่งแล้วเนาะ มาอยู่ใหม่แล้วนะคะ ตอนนั้นชีวิตอยู่ในเมืองไทย เพื่อนแต่งงานนะ มีฝรั่งก่อน ก่อนที่เราจะมาได้ผัวฝรั่งเนี่ย ก็ไปงานแต่งงานเขา ไปปาร์ตี้เขา เตลิดเตลอ เมาค่ะ เพื่อนก็เมา ตัวก็เมา นอนคนละห้อง แต่เป็นห้องที่ทะลุติดกันเพราะความไว้ใจนะคะ ห้องแฝดติดกัน ไอ้เราก็เมาหลับ เพื่อนก็หลับไม่รู้เรื่อง ไปเที่ยวกัน จักฝรั่งมามุดข้อยตั้งแต่เมื่อใดวะซั่นในตอนนั้นนะคะ หลังจากนั้นผ่านมาตื่นเช้ามา เอ้า มายังไง ไอ้เรารีบแต่งตัวเนาะ เพื่อนยังไม่ทันตื่นรีบออกจากบ้านเลยนะคะ ออกจากโรงแรมเลย กลับบ้านเลย เพื่อนตื่นมาเพื่อนก็โทรหานะคะ ห่วงว่าเราไปไหนเมื่อคืนได้กลับบ้านเปล่า ต่างคนต่างก็เมาเนาะ โทรหาเรา เราก็บอก โอ้ ฉันออกมาเมื่อเช้า อาบน้ำเห็นเธอนอนหลับก็เลยไม่เรียก ก็เลยออกมาเลย กลับบ้านเลยนะคะ ก็คือไม่อยากให้เพื่อนรู้ เอาตรงๆ เพื่อนก็ไม่รู้จนถึง ณ ปัจจุบันแหละนะ ทีนี้ในความรู้สึกตอนนั้น สามีนะ สามีเพื่อน ถามหาเราตลอด นี่เธอ เพื่อนเธอไปไหน ทำไมเขาไม่มาเที่ยวกับเรา เนาะ ในระยะแรก เราตั้งใจที่จะหนีเสียความรู้สึก ไม่ได้ตั้งใจที่จะเสียตัวให้ผัวเพื่อนนะคะ <laughs> เราก็เป็นแม่ฮ้าง ก็ไม่ได้คิดอะไร ถือว่าทานไป ถือว่าทานไปนะคะ แต่ไม่กล้าไปเจอกับเพื่อนเลย ยายจ๋าเอ๋ย ว่าซั่น ไม่กล้าไปเจอกับเพื่อนเลยในตอนนั้น บางทีเนี่ยความเมา ความสนุกสนาน ก็ไม่รู้เตลิดเตลอยังไงเนาะ ตบมือข้างเดียวไม่ดัง เราก็ไม่ได้โทษผู้ชายนะ ตัวเราก็คือกัน ในตอนนั้นแล้วเพื่อนก็กอดคอกันทั้งสามคน สำหรับเพื่อนเขาไม่คิดอะไร เพราะเราเป็นเพื่อนรักกันมาตลอดในชีวิต ก็แยกย้ายกันไปนอน ทีนี้ห้องมันเป็นห้องแฝดประตูทะลุกันใช่ไหม ไม่รู้โผล่มาอีท่าไหน เราก็งัวเงียว่าซั่น ว้าย <laughs> แซ่บละเนาะว่าซั่น ใน ณ ขณะนั้น หลังจากนั้นสามีเพื่อนก็โทรหากลับมาแล้ว เพื่อนก็โทรหาว่า เฮ้ย ทำไมไม่มา แฟนฉันถามหาเธอนะ เที่ยวสนุกมาก เขาว่างั้นนะ ถามหาตลอด เราก็เลยบอก เออ ไม่ว่างแล้วเธอนะ ฉันก็มีเรื่องราวของฉัน ก็คือเลี่ยงด้วยความเสียความรู้สึกกับตัวเองนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เพื่อนและคู่พังกันเนาะ เพราะฝรั่งเขาก็คงไม่ไปพูดหรอก เราคิดอย่างนั้น เพราะเขาก็เพิ่งอยู่กันใหม่ไม่นานนะคะ ก็เพิ่งได้ครั้งแรกที่เจอกัน แต่ว่าผู้ชายคนนี้ถ้าสมมติว่าเราเดินหน้าต่อไปเนาะ เราเดินหน้าต่อไปไม่เลี่ยง บอกเลยว่าเขาเลือกเราแน่นอนนะคะ เขาเลือกเราแน่นอน ทีนี้สามีตอนที่ Wat is dat? Doen weg van mij.
ตอนที่เพื่อนโทรนะ เขาอยากคุยกับเรามาก เขาบอกว่าสามีฉันเข็นให้โทรหาเธอ อยากชวนเธอมาเที่ยว สนุกมากในครั้งที่แล้ว อะไรประมาณนี้ในความรู้สึกเราฝรั่งติดใจเนาะ ฝรั่งติดใจ เราก็เลยบอกว่าไม่ว่างอะเธอเอ้ยนี่ยาวเลยฉันจะต้องไปธุระนู่นนี่นั่น แต่แท้จริงแล้วก็ไม่ได้ไปไหนนะ เพียงแค่ หลบหนีในความรู้สึกผิดในวันนั้นในความรู้สึกผิดนะคะหลังจากนั้นก็ได้ผัวฝรั่งมาเนาะได้ผัวฝรั่งมา ก็ได้ติดต่อกันตลอดสำหรับเพื่อน สำหรับเพื่อนเริ่มแรกๆฝรั่งพยายามจะคุยด้วย แต่เราไม่คุยนะคะพอสุดท้ายแล้วหลังจากแต่งงานมาก็ไปอยู่กันคนละประเทศติดต่อกัน ก็คุยกันปกติแล้วทีนี้แฟนเราถามหาเธอตลอดเลยนะ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวนี้เธอได้แฟนใหม่แล้วเธอก็มาเที่ยวหาได้เขาว่านะสุดท้าย เพื่อนเขาก็มีลูกด้วยกันเนาะจนตอนนี้ก็หลายขวบเลยล่ะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาตอนที่อยู่เมืองไทยนะคะ และปัจจุบันเราก็เป็นเพื่อนกันบอกเลยว่าถ้าใจตอนนั้นเหิมเกิมที่จะเอาผัวเพื่อน นะ ที่จะเอาผัวเพื่อนนะเชื่อเลยว่าฝรั่งนะเอาเราแน่นอน ในความรู้สึกแต่เราทำไม่ได้กับเพื่อน ในความรู้สึกเพราะว่าเขาก็รักกันในส่วนนั้นเนาะแล้วก็เพื่อนก็ดีกับเราทุกอย่างตอนที่ลำบากในตอนที่เขามีแฟนมาใหม่ๆเชื่อไหมเงิน 50,000 ยืมเขาเขาก็ให้ยืมแต่หลังจากได้ผัวฝรั่งแล้วนะ2 ปีหลังจากนั้นมาถึงได้ผัวฝรั่งนะคะ จีบกันทางออนไลน์เนาะถึงได้เอาเงินไปใช้เขาแล้วก็ขอบคุณเขาแบบโอนให้นะไม่อยากไปเจอหน้าเนาะช่วงใหม่ๆนะคะนี่แหละชีวิตคนเราบางทีความผิดพลาดมันผิดกันได้ถ้าเราไม่สานต่อ มิตรภาพไฟเราก็ไม่พังถ้าเราไม่เห็นแก่ตัวที่จะไปกอดเอาผู้ชายไว้แล้วให้เขาทิ้งเพื่อนได้นะคะทิ้งเพื่อนมาหาเราเนาะความรู้สึกผิดนั้นมีตลอดแต่บอกตรงๆเลยนะมาเล่าสู่ยายจ๋าฟังก็ไม่กล้าบอกเพื่อนหรอกขอให้มันจบไปในแบบนั้นนะคะ ปีที่ผ่านมากลับไปเมืองไทยเราก็มีลูกครึ่งเนาะเรามีลูกไทยอยู่คนนึงแล้วลูกครึ่งแต่เพื่อนเนี่ยไม่มีลูกที่ไทยนะคะเขาก็มามีลูก ครึ่งเลย2 คนเนาะก็ไล่เลี่ยไม่โตมากไล่เลี่ยกันเลยนะคะ ไปเจอกัน เขาก็มองหน้าเราแล้วยิ้ม มองเราก็ทักทายปกติอ่ะเพราะว่ามันก็ผ่านพ้นมาแล้วเราก็มีคู่ของเราไปเจอกันที่พัทยา กุ้มกิ่มทีนี้พอเผลอกันนะพอเผลอกันเนาะฝ่ายเพื่อนก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วเขาถามว่าตอนนั้นเธอหายไปไหน หายมาหลายปียังมานึกถึงคำเก่าผัวเพื่อนนะตอนนั้นเธอหายไปไหนเธอรู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอขนาดไหน นะพอเดินออกมาเจ้านี้หยุดพูดเรื่องนี้บอกฉันมีผัวแล้วฉันมีลูกแล้วเธออย่าหยุดพูดอย่าทำให้เพื่อนฉันต้องเสียใจเพราะเราผิด ก็บอกเขาเนาะเป็นภาษาอังกฤษนะคะว่าคนละประเทศเนาะ เขาก็เลยโอเคขอโทษแต่เธอรู้ไหมว่าตอนนั้นน่ะฉันเกือบจะทิ้งเพื่อนเธอแล้ว ฉันเกือบจะทิ้งเพื่อนเธอแล้ว เพราะว่าใจฉันรักเธอมาก ฉันอยากจะตามหาเธอ ทุกครั้งที่แฟนโทรหา เธอไม่ยอมคุยกับฉัน เธอรู้ไหมว่าฉันเกือบจะทิ้งเพื่อนเธอแล้ว เขาว่างั้น แล้วทีนี้เขาก็พูดว่า ก็ขอบคุณเนาะ ใน ณ ปัจจุบันเขาก็อยู่กับเมียเขา พอเพื่อนพูดว่า ฉันเสียใจด้วย ฉันขอโทษในสิ่งที่ทำในวันนั้นนะคะ แต่ฉันไม่อาจที่จะหักหลังเพื่อนตัวเองได้เนาะ ถ้าวันนั้นตัดสินใจเลือกในความสุข หรือว่าเลือกในสิ่งที่ฝรั่งหยิบยื่นให้ได้ เพราะเราก็ลำบากเนาะ เราก็ลำบากนะคะ เราก็จะเสียเพื่อนในจิตสติตอนนั้น แต่เราเลือกเพื่อนไว้ เพราะนึกถึงสิ่งที่เขาช่วย ฝรั่งเขาไม่รู้เรื่องนี่ว่าเพื่อนช่วยเรื่องเงิน 50,000 นะคะ ไม่รู้เรื่องในจุดตรงนี้ นี่แหละเป็นสติ ถ้าเราดึงสติถอยหลังได้ ชีวิตมันก็ไม่พัง ผิดพลาดนะมันผิดได้ยายจ๋าเอ้ย ข้อยเนี่ยผิด ข้อยยังนึกผิดอยู่ในใจ บางทีข้อยยังอยากบอกว่า เอย อยากสารภาพเพื่อนเลยนะ แต่ก็ไม่อยากไปทำลายความรู้สึกของเขา เพราะมันผ่านพ้นมาแล้ว แล้วเราก็มีครอบครัวของเราไปแล้ว ก็ยังมีมิตรภาพดีๆ ต่อกัน แล้วเราก็บอกฝรั่งเลยครั้งสุดท้ายว่า อย่าได้เอ่ยเรื่องนี้อีก เพราะมันผ่านมานานแล้ว ต่างคนต่างมีครอบครัวแล้ว เพื่อนฉันก็รักเธอ เขาก็เป็นคนดี เขาก็ยอมรับนะคะ ว่าเมียเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรเนาะ เขาก็เป็นคนดี แต่จุดเสด็จนึกย้อนไงในตอนนั้นนะคะ นี่แหละคือชีวิตพี่น้องคะ ถูกแล้ว คิดถูกแล้ว ชีวิตเราจะเจริญก้าวหน้า ก็อย่าได้ทำผิดกับใคร ยิ่งเป็นเพื่อนที่คอยช่วยเหลือกัน สาวเอ้ย เจ้าคิดถูกแล้วล่ะ จริงๆ ขอบคุณหลายๆ กับเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟัง ความผิดพลาดในวันนั้นไม่ทำให้มิตรภาพของเพื่อนพัง และเพื่อนก็ยังรักษาสามีนั้นไว้เนาะ ถ้าหลังจากนั้นคิดดูนะ ถ้าเลิกลากันแผลในใจเรายิ่งจะใหญ่กว่านี้ ถือวันนี้ก็ให้ลบล้างแล้วก็ลืมไปซะ ไอ้รักษาแค่มิตรภาพที่ดี เพราะว่าต่างคนก็ต่างแยกย้าย มีครอบครัวไปแล้วสาวเอ้ยนะ ขอบคุณหลายๆ เรื่องนี้นะคะ ใครหลอยหลอยไปเผลอไผเมา กินผัวเพื่อนแล้วเตลิดไปเอาเป็นผัวตน หรือว่าแอบเฉยๆ นะคะ มาเคลียร์กันเด้อ อันนี้คือเคสจริง เพิ่งคุยกันจบหมาดๆ นะคะ มีกันสารพัดเด้อพี่น้องเอ๋ย นี่แหละชีวิตค่ะ สติ สติเนาะ สติไม่ขาด เราก็ย้อนแก้ไขได้กับปัญหาที่มันเกิดกับเรานะทุกคน